เขาก็รักเนาะเขาทำออกมาแล้วเขาก็อยากกวนให้กวนหน่อย
ไม่ใช่เลยเหรอพอร้องไห้ก็ไปกวนไอ้กุ้งอีก
ประกอบเน็กมันแล้ว
แล้วก็เดินหนีอีกนะเพียง เอฟซีมานี่ลูกมานั่งตรงนี้อย่าไปนั่งใกล้ตู้เย็นเดี๋ยวไฟจะช็อต
สอดรถ ไอ้นี้ผัด <laughs> ว่ามันลูกกูเนาะ <laughs> ผัดอะไรนะ ผัดอะไรปะกุ้ง
ไก่มาเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเมนูม่วงหิมะมันแต่หิมะมันไม่ได้ใส่เพราะลูกไม่มักจ้าส่วนอันนี้คนสวยจ้าเขาทำน้ำจิ้มสามรสอร่อยมาก ถึงน้องจะปากร้ายแต่น้องก็ทำกับข้าวอร่อยแล้วก็สวยจัดตกแต่งสวยงามมาก
แม่โซเฟียล่ะ
ฮะอ๋อมีคนแบบ FC อยากเห็นแม่โซเฟียใช่ไหมไม่หรอกเดี๋ยวตกใจไม่ถ่ายให้เห็นหรอก เห็นแต่แม่เอม่าก็พอละสวยละ นี่นะนี่จะเนาะ
เอาเร็วๆน้องจะลาดแล้ว
โกะนิกมือนะ ห่อน เชื่อนะ บอกกบาลอย่าด่าลูกนะจะถ่ายคลิปติเจ้าของดาลานเองติ ขนาดไม่ใส่ยังหายใจไม่ออกเลยเวลาไปห้องไปห้างนะ
หายใจ
ขยอนจะไปเซ็นเอกสารเนาะแคท
เป็นผอ.มันแบบยิ่งอยู่
น้องไม่เก็ตเลยนู่น
ยิ่งแบบว่าต้องเซ็นเอกสารบ่อยต้องแบบว่าอยู่แต่ในคอมนะ
ใช่ อยู่ในห้องอ่ะร้อนนะ
ใช่
ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ
บางทีก็แบบผู้ปกครองมาพบปะอีก
เออ ต้องประชุมอะไรกับผู้ปกครองอีกใช่ไหม
ยิ่งเพื่อนสาวเข็มมันแบบว่านัดเจอ เราอีก
บ่อยมากใช่ไหม บ้า ว่าให้เพื่อนเขานะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าข้างในแล้วนะ
ไม่เข้าแล้วไอ้มาบอกเราอยู่
เขาตั้งนานแล้ว
2 วันไม่แล้วแต่โรงเรียนนะกุ้งแต่โรงเรียนของเรา2 หรือ 3 วันสุดท้ายนะแคท
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไม่เอาคน
ทำอะไรกันสามสาว อย่าดึงอันนี้นะลูกของลุงเบจะทำทีวี
Det var to tomater som gikk over en vei, og så kom det en bil og kjørte på Mickey.
ห่วย
Og så ble kom det på te. Og så ble jeg på
ทำไม พูดเก่งจังฮะ
Mari! Kan du slutte å snakke igjen?
สาวน้อยพูดเก่งมาก
Ok, nå. Da ble alle sammen Skal jeg snakke?
ใคร ทำรู้ตาเนี่ยใครทำของป้าเข็มหกเนี่ย
Da ble
เนี่ยใครทำโซเฟียเปล่า
Sofie. Og så ble Sofie død. Og så nei, igjen! Det var to tomater som
เอ็มม่ารำคาญมารีน้อยไหม
og en ble kjørt.
เอาเทปมาเอาเทปใส่มาปิดปากน้องอ่ะ
Da sa den ene tomaten.
อย่าทำอย่างนั้นอย่านี่น้อง อย่าพูดอย่างนั้นลูกไม่ดีไม่
Baby!
ดีอย่าว่าให้กัน
Jeg har lyst til å snakke nå.
ว่ายผู้ใดเฮ็ดผีหลอกโซเฟียแต่คือเก่งแท้
ถ้าจะผิดแล้ว
ว้ายเป็นตาย่านแท้
Jeg har lyst til å ha svart nå.
เต้นเต้น
Det er sommerbakke! Nei, det er det ikke. Det er aldri.
สะพายกระเป๋าเอม ม่า
Kan du ta her sida?
เอมม่า
Nei.
หนูชอบไหมกระเป๋าเนี้ยถ้าไม่ชอบก็ให้น้องก็ได้
Det er morsomt.
เอาเหรอ
Jeg skal ta her sida. Det kommer en Det kommer en mulig.
กินมาม่าดิบแล้ว
Leo.
ฮะ
สนใจอ่ะ
มันปีบแล้วอีกกุ้งไปจัดการไหมไมโครเวฟอ่ะ
Vänta. มันยังแบบตันน้ำมันยังแบบตันเดียวกันยังไม่ใส่อ๋อ
ไม่เขาหมายถึงไมโครเวฟ
อ๋อ ไม่ใช่โซเฟียมันจะใส่น้ำมันตรงไหน
อ๋อใส่ในจานนั่นแหละลูก
อ๋อใส่เลยค่ะ
Kan vi ha stekt chicken?
ได้ลูกได้แบ่งกันกินนั่นแหละไก่นะ กินทุกคน
Mamma.
น้องกุ้งก็ดีดีเด้อพี่น้องเฮ็ดกับเด็กน้อยดีมันก็ได้หักเด็กน้อยน้องก็ได้ โอเคอยู่ บ่เคยด่าได้เด็กน้อยนี่เห็นมันเด็กน้อยติดมันก็อย่างนี้
นี่แต่ กิน
Skal vi ta
มีแต่กินตับหวานเด็กน้อยเอาได้ลูกได้ได้ เอาคนละถุงเปลี่ยนการกินด้วยกันค่ะทุกคนเลยอันนั้นเป็นไฟ เบิ่งกูจะเทให้สู
วอม
โอ้ยมึงบอกมึงจะไปถือแม่มึงตีมึงกะว่างสิบอกโอ้ยลืมข่าวว่าออก
ใส่ละ วางนี่ก่อนแหละ
YouTube อยู่ ใส่จานค่ะเอาเอม่าใส่จานหนู
มา
มันฮ้อนลูกมันฮ้อนใช้มือนั่นแหละไม่ต้องก๊อปเฟนลูก
Når de har
ฮะ เฟียเอาจานข้างล่างมาให้มารีหน่อยลูกจานข้างล่างสึกมาให้น้องหน่อย มีบอจาน
พี่เอาแค่กินชีวัตเหรอ
แพทริกอยู่ไหนน่ะ
วันเกิดมารีจัดที่ไหนนี่เนาะ
เรียกข้างทะเลมันดิที่ไปอึดติมองงมหอยอันแมงคู่หุ่น
เอา
ไอ้สาวว่ายน้ำเด็กกี่ปีนะผู้ใหญ่ไม่ต้องไปว่ายด้วย
มา โทรศัพท์ป้าป้า อันนี้เนี่ย
กินจนเชื่อหรอก อันนั้นกุ้งรักมารีจริงต้องเอามารีไปนอนด้วยอีกคืน
จังมันปากเห็นนะ ปากพี่เข็ม
พูดตั้งแต่ประตูหน้าบ้านแค่จนถึงประตูหน้าบ้าน
บ้านไม่ใช่บ้านพี่แคทนะจากบ้านพี่แคทไปถึงบ้านพี่เจียมวันนั้นนะจากบ้านพี่เจียมไปบ้านหนูกลัวจนจะถึงประมาณเกือบเที่ยงคืนกว่าจะไปถึงบ้านหนูไล่รีบอาบน้ำแล้วก็นี่เลย
แคทขนาดว่าผีจับปากมาพูดแล้วนะไอเนี่ยอายหลานน่ะคิดดู
หนูบอกว่าหนูแกล้งถามนะพูด ไปบ้านพี่เจียมวันนั้นพวกพี่แหม่มพี่พองพอบาวีเขานี่แต่บ้านนั่นนะโอ้
ทำอยู่นี่นะ
พี่เข็ม
กุ้ง
อ่ะบอกว่าเข็มเลย
ทำไม
อูลีเวียทำอะไร
อูลิเวียทำอีกแล้วโอ๊ยทำไมอูลิเวียทำมาลูกเอาขึ้นให้ป้าเข็มหน่อย เอาขึ้นเอาขึ้นอูลิเวีย อย่าทำไปด่ากระต่ายกระต่ายทำอยู่ในนี้แสนล้มมันจะชอบเอาคางไปถูอย่างนี้
มึงอยู่ก็อี เวียละดีที่สุดละ
เออไปอยู่กับโอลิเวีย
อืม
ถ้าใครเอาป๋องเบียร์ไปใส่ไว้ตรงนั้นไม่ทำกิน
มารีอิ่ม
เรานี่แหละเราเอา
แน่
ยังไม่อิ่มค่ะแม่อิ่มข้าวยังไม่ทันหมดเลย
ตั้งมา ตายมึงอันนี้
โอ้ตายหาลูก
มองแม่มองแม่
กินข้าวได้สามคำกินไก่ได้ที่เดียวยังมาเละอิ่มได้จะไร
ตัวเล็กมันกินเก่งแต่มันตัวเล็กเนาะ
อ๋อมันว่าลูกก็กินข้าวได้สามคำว่ะ
อีเลียหนานี่คือมันสมหุ่นนะนะมันกินแต่ไอเนี้ยกินเก่งแต่ตัวเล็กกว่ามาริไม่ได้ไข่แม่
มาค่ะ นับคำได้เลยนะอันนี้ประมาณ5 คำ
มันก็ตัวใหญ่
จำได้อยู่
ห้าคำมันทำละห้าทับทีหุ่นคำหนึ่งเลย น่ารักจังเลยอ่ะ
มันเก็บกดนะเข็ม
น่ารักจังเลย
ก่อนโรงเรียนเปิดโรงเรียนพี่แคทเขาให้ไป test โคโรนากันทั้งหมดหรือเปล่าเขาเขียนหรือเปล่า
เหรอไม่มีพูดเหรอ
ทั้งบานาเก็ต แต่โรงเรียนหนูมีนะมุสา
เด็กเหรอ
หนูผู้ปกครองทุกคนจะต้องไป test ก่อนโรงเรียนเปิดวันที่ 4ที่ลูกเลยไปเว็บที่3ที่4โรงเรียนมันเปิดวันที่3วันที่4ไม่รู้
ไม่เห็น วันที่สี่เพราะว่าวันที่สามค่ำนะครับ
ต้องไปเช็คก่อนเขาบอกว่าเขาเขียนข้อความมาบอกตั้งแต่นั้นละต้องไปหาต้องเราหาหมอเราต้องคุยกับหมอเลเกบักของเราแล้วก็ไปเอาที่ตรวจมาตรวจ
ไม่เห็น
ต้องเทสเขาว่างี้
ตัว
แสดงว่าของพี่ยังไม่ทันได้แจ้ง
เพราะว่าของหนูอ่ะมันเป็นโคโรนาชนิดแบบมีอ่ะเนาะ
อ๋อของพี่ยังไม่มี บรรยากาศพี่ยังไม่เคยมีนะ
ไม่ใช่บานาเกะอะไรนะโรงเรียนพี่แค่ไก่เล่น เผ็ดเหรอ เอาเผ็ดกินไก่เล่นก็ได้ไม่เอาต้องเอาหนัง
อันนี้ไม่เผ็ด
อันนี้มันอุ่นแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันเค็ม
ฮะเผ็ดไหม
อันนี้ไม่เผ็ดให้เอ็มม่า
มันเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ทีนี้เขาปิดข่าวมั้งแล้วเขามาเปิดข่าวทีหลังมั้งหนูคิดว่านะ
อ๋อของพี่ติดคนหนึ่ง
เขาไปติดตั้งแต่ฮอนบอลแฮนแบ็กนั่นแหละ
ไอ้ช่วงที่เขาไปกับ
มารีไปสิจ้า
ลงไอ้ของไอ้
ของไอ้ก้อยน่ะอุ้งดงกันนั่นน่ะ อะไรคะ
มารีสิจ้า
เอามาสิมากันนะกุ้งโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วมันนั่งมาเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องชายมึงก็มาด่าเนี่ย
จากมันไปเอ่ยปากมันไม่นี่ละ
ไอ้นักกุ้งรักเลยแบบเนี้ยอร่อยไหมคะ
นักกุ้ง <laughs> นักกุ้งน้ำมันป้อนเข้าน่ะมาเล่นหูจักบอก กินจน
ไม่เชื่อหรอกไปดอกโซเฟียมึงมานี่ไปมาอยู่ไหมพักปลาเข็ม
อีโตเปียมึงฟังแน่
ลูก
บอกให้หนูชื่อมาลิค่ะ
มารีชี
มาดิ
มาลิชื่อมาลิ
ซันโอเคเดี๋ยว
มันถุงใหญ่
ซีมาม่า ดัน
ไม่อยากเนาะ
แล้วดูคันโอเปนนั้น เฮีย
ไม่อยากนอนแดนแบบนี้
แล้วเฮีย
Ja.
They can see on land then okay ดูเฮอแหละ
มันมองไอ้กุ้งเลย กินฮานามินี่ขนมเนี่ยกินขนมแพทริกเลยแพทริกไม่อยู่กินของแพทริก
เผ็ดเดียว
ข้าวเนี่ย
เลย
มันกินอะไรนั่นน่ะ โอ้เฟรนไฟราย
เป็นไฟ แก้เผ็ด
เหี่ยว
เพนไฟ
โอ
ที่
อยากเลีย
้
ถุงเล็กๆ
เลียเลย ทำไมอยากเลีย
หัดไว้ลูก อะไรนะกุ้ง
โอ้ยเราโซเฟียมึงกระไดเนาะดอก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไม่มีอะไรอ่ะ
แม่ แม่จังไร
พูดเล่นเฉยๆอ่ะ
แม่จังไร
ผมก็จะถามว่าจังไรคืออะไร บอยล่ะแซ่บบ่อยมาก ดอกไม้สวยจังแคท อะ
หมดไม่ยกเลยเหรอ
รอพอแล้ว
มาจิ๊บบายเลยนะนะมาเป็นมาดามเลยนี่นะ
รอ มาดามจบไปแล้ว ก็วันนั้นยังเหลืออยู่วันนั้นก็เรากินแก้วเดียวนะ
เอาโอเคค่ะ
นี่ไงลูกเอาน้ำใส่
ผัว เราก็
น้ำเนี่ย
ใน
ไม่กิน
เอาน้ำใส่ในแก้วนะลูกนะ
แก้วมันอยู่ไหนล่ะนั่นไงแก้วว่าง
เออนั่นแหละ
มาเลยมา
ไหมล่ะแก้วว่างไหมหรือแก้วใครอ่ะ
มาได้มากินเนี่ย แก้วน้ำเหมือนแก้วนมมันน่ะแก้วกินก็ไปได้ไม่เป็นไร ลิงดูมาส่องดู เออนักกุ้งลิงไปลูก
เออ มันเอาน้ำให้มันลูกมันก็อย่างนี้นะเต็มแก้วตลอดไอ้กุ้งอ่ะ
มันกินไปแล้วแก้วนึงมาลีนะ กินนมอีกแก้วนึงเอาน้ำอีกแก้วนึงตาม
ดีแล้วกินน้ำเยอะ
บ่แซ่บนมผสมน้ำ
เดี๋ยวนักกุ้งด่าต้องกินให้หมดลูก
น้ำก็ห้ามหมดนะลูกนะมันแพงนะ
ๆได้โยน
อันนั้นเหรอ YouTube เหรอ
Sängen.
ไปสวัสดีใกล้ๆให้หน่อยไป
Inga.
เผื่อ
ยะ
คนจะได้รู้จักหนูฉันน่ะหนูเยอะไปใกล้ๆหน่อยไกลๆมันไม่เห็นมันเห็นแต่นักกุ้งหน้าบูดน่ะไปเร็วๆ
น่ะลิงไงนะบุกกุ้งค่ะ
เราไม่บอกเลยไม่เห็นกล้องตั้ง สวัสดีค่ะใกล้ๆพูดเพราะๆเห็นมะลิไหมคะเร็วๆงั้นให้กลับบ้านนะ
โซเฟียมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
โซเฟีย
มือนี้เด็กน้อยนอนน้ำกัน3 คนเลยอ้าวกูนัดให้ประเข็มหน่อยหวัดดีจ้าหน่อย
สวัสดีค่ะคุณนะคะ
มะลิหวัดดีจ้าถ้ามะลิหลับแล้วเดี๋ยวให้พ่อมาอุ้มนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ ดูหน้าก่อน
สวัสดีค่ะ ดูนะ
อันนี้แม่มาจากที่นอนใส่หมดแรงอาจจะนอนข้างบนหรือข้างนี้แต่ว่าวันนี้ก็จะนอนไว้สภาหลาย
หรือว่าแม่นอนกับพ่อก็ได้
ให้แม่นอนกับพ่อเลยวันนี้โอ้ยแม่โชคดีจังเลยได้นอนกับพ่อวันนี้โอ้ยมา
อย่ามานี่นะ
ห้ามมาเลยเหรอเอาถ้าน้องร้องไห้กลางคืนจะทำยังไงถ้าน้องฝันร้ายมารีกับโซเฟียล่ะ
ไอ้มาไป
หนูจะโอน้องเหรอ โอเคเอาลาคลิปให้แม่ลูก
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่าอีก ในคลิปหน้าด้วยจ้า ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs> บายบายค่ะ
Vet du hva? Jeg tok skjeer rett inn den veien det kom inn. Det var tung i noen.
ลีน้อย ลีน้อยขี้เหร่จัง
สวัสดีค่ะ นี่มาลี
นี่มาลี